สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ศิลปินกำลังทยอยเข้ามาครับ กำลังทยอยมาครับแล้วกันนี่ บรรยากาศกับฝนฟ้าคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยมืดครึ้มเลย นี่ครับ นี่ อ้าวตันอัธพล มากับไผล่ะ
นอนโดม
ตัวนอนอยู่โดม
ครับมาได้มานอน
นอนกับใครอ่ะ
นอนห้องพระเอกรัตนบุรีครับ
โอ้แล้วไปไหนมาเนี่ย
ไปหลังบ้านบอสมาไปนั่งเล่นกับพ่อ้เข็มมาครับ
บอกโอ นึกว่าไปกับแซมนึกว่าไปนอนบ้านแซม บ่เลยเนาะอยู่กับเอกเนาะ
ครับ
เป็นยังไง
อะไรครับ
เมื่อคืนนี่
ครับ
รู้สึกยังไงฮัน
ฝันดี
บ่รู้สึกว่าเป็นยังไง เวอร์วังอลังการบ่
ครับขนลุกเลย
รู้สึก รีบ่
ซ้อมกับดนตรีสดเทื่อแรกมาเมื่อคืน
แล้วเขาขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นใหญ่ครั้งแรกนะสำหรับตันนะ
ครับเป็นเวทีใหญ่ครั้งแรกในชีวิตครับ
ขนาดแค่ซ้อม
ในชีวิตด้วยครับไม่ใช่แค่ครั้งแรก
เอาเข้าไปมินี่แหละเด้
<coughs> กะมันคนละความรู้สึกกันครับ พี่ว่าเลยครับ
อ้าว สวัสดีครับเอ้า ใช่คนเดิมเหรอ ทำไมหล่อจังเลยอ่ะ เอาพระเอกวัดสวัสดีครับครั้งแรกได้พี่น้องที่ออกช่องบ่าวตุ้ยเนี่ย
แม่นบ่
พี่น้อง FC บ่าวตุ้ย 92,000 คนนี่ เพิ่งจะมาได้เห็นพระเอกวัดครั้งแรกจริงๆครับในช่องบ่าวตุ้ย
มื้อนี้ให้ฮอดแสนเด้อ
สาธุ
คนติดตามสวัสดีครับ
ไปทำอะไรมาทำไมหล่อขึ้นจัง
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรกินน้ำเยอะๆกินน้ำมะพร้าวเยอะๆกินของที่มีประโยชน์
นะ ก็เดี๋ยวขอเวลาสักนาทีหนึ่งได้ไหม
<laughs> ไปเขาห่มไงยังเป็นหวัดอยู่มั้ยพี่
กินน้ำเยอะๆคิดบวกไว้เยอะๆ
คิดบวกเยอะๆกินน้ำเยอะๆ ที่สำคัญต้องเว้าพื้นคนเก่ง
<laughs> ต้องว่าอย่างนั้นนะ
เว้าพื้
ไม่ได้ชื่อไว้
นคน
ปานนั้นเลยบอก
แมน
พระเอกครับเจ้าอยู่นี่มาจากปีแล้วครับ คุณพี่น้องนับ
7บ่7-8 ปี
แมนเพราะว่าผมมาอยู่นี่ก็หา ข่อยมาก็เห็นเจ้าโลดแสดงว่าเจ้ามาก่อนข่อยประมาณ 2-3 ปี
แม่นครับ
เป็นหยังเจ้าคืออยู่ดนเนี่ยข่อยถามหยังเจ้าคืออยู่ดนเนี่ย
ส่ำบ้านหลังหนึ่งเนาะ ที่ทำงานดีมีหัวหน้าดีมีเพื่อนร่วมงานดีเราก็
ครับ
อยู่แล้วสบายใจ
คือรอเนี่ยพี่น้องมาเป็นนี่รอดีนะผมบอกเลยว่าวัดศิวดลหล่อมาก
สวัสดีครับ
ถ้าจากอยู่ดนคือต้องมาเพื่อนคนหลายๆ
แม่นบอกเกิดคน
<laughs> พ่อสวัสดีครับพ่อผมถามเพิ่นว่าเจ้าคืออยู่สาวหน่อยดนแต่เพิ่นว่าเพิ่นบอกผมว่าจังไงนะ ต้องอย่างนะ
ฮะ
ต้องคิดบวกและต้องอย่างนะ
คิดบวกคิดบวกแฟนคลับก็สิหลายที่สำคัญต้องเว้าพื้นคนเก่ง
<laughs>
แม่น
แม่นเห็นบ่
ยอดคนติดตามเป็นแสนก็ย้อนบ่เพื่อน
แม่นย้อนเว้าพื้นคน
ขอยืนได้ชื่อไว้
บ่เพื่อนคนด่าเนี่ยเขามาเบิ่งคือแล้วเพิ่นสั่งสตอรี่สั่งแม่น
โดย ถ่ายคลิปซื่อๆคนบ่เบิ่ง อีหลีพ่อ
สิไปว่าอู้ยครับเอ้ย
สำบายดีพี่น้องเอาพอกับลูกคู่นี้เว้าเรียงหยังกัน
<laughs>
การที่จะอยู่วงสาวน้อยได้ดิบได้ดีและมีแฟนคลับเยอะๆอันดับแรกเลยต้องเว้าพื้นคนเก่ง
ฟังเลยพี่น้อง
ว้า
พอพื้นในที่นี้ว่าพื้นหมายถึงว่าพูดในทางที่ดีสร้างสรรค์
เออวะ
เออ
ให้เกียรติซึ่งกันและกันพี่น้อง
อืม แม่น
อยู่แบบพี่แบบ
แต่มันสั่นบ่มียอดคนเบิ่ง มันเว้าซื่อๆนี่ญาติคนเบิ่งก็สิบ่หลายเนาะพระเอก
บ่
เอาขอบคุณพระเอกวัดด้วยครับเด้อ
ต้อง มีโสเว้าพื้นอันดับแรก
ดังดีแน่นอนจมูก
ต้องนั่นนี่แม่นว่านี่ แม่นนี่บ่แม่สวัสดี
จมูก
อะไรอีหยัง
อันพระเอกวัดว่าเจ้า
เริ่มดีขึ้นหลาย
ดีขึ้นแล้ว
ผู้ใดอยากอยู่สาวน้อยโดนๆต้องเว้าพื้นคนหลายๆบ่
ดีขึ้นมันคือว่าดีมากเลยเนี่ยนี่
อันนี้สงสัยแมนอยู่บ่
ฮะ
แมนอยู่บ่
แม่น
ติ
ยังล่ะ
แมนอยู่ติ
แม่น
ของแท้เลยแมันบ่แบบเนี่ยของแท้เลยแมันบ่
ต้องเว้าพื้น
สุดยอดมากเลย
ต้องบอกเพิ่นสิไปซื้อๆคนบ่เบิ่งเด้
เออเขาสิเบิ่งติว่าติ
บ่เบิ่งต้องเว้าพื้นแม่นบ่
โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งผู้นี้คือกัน
เออ
มันก็เป็นจังซั่น
โอ้ยพี่น้องของผมว่า
อุ้ยมันน่ะก็จังซี่มันนี่ก็จังซั่น
เออคือเอาแต่อันเก่าแท้
โอ้ยข่อย
แม่น
จังซี่บ่
คือว่า
คนก็สิเบิ่งเด้บัดนี้คนก็สิเบิ่ง
มื้อนี้สิเว้าพื้นผู้ใด
นั่นแหละ
มื้อนี้สิเว้าพื้นไผ
มื้อนี้สิเว้าพื้นไผ
ยมนินทร์ เอาปากกาบ่ล่ะ
เว้าพื้นไผ
บ่เป็นบอสโจ
บอกถ้าเป็นหยัง
มื้อนี้บ่เราเป็นหยังเราสิหยังคือสิเว้า
ว่า
คนอีหยังจะมามันกระดับกระดอแท้
พื้น
เนาะมันทางใดมันเราไปหยัง
เอา นี่แล้วขยันหาเงินให้ลูกน้องหางานให้ลูกน้อง
มันหาเงิน เออให้ลูกน้องเออ
เขาหัวบ่
นี่โพดโพอีหลีเด้
เดี๋ยวนี้ก็อยู่กรุงเทพ
ว่าท่านได้เซาเมียจักมืออยู่
ไอ้มันแล้วเอาเวลาได้นอน
เนาะ
เวลาได้หายใจเวลาได้นอน
บ่มีเวลาเนาะ
แล้วเฮ็ดออกมาแต่ละอย่างเนี่ยดีสุดอย่างเฮ็ดบ่เห็นบ่ดี
แม่น
เกินไปละคนพุ่นน่ะ
คือว่ามื้อคืน
ลูกสาวก็พ่อลูกสาวเด้
คือว่ามื้อคืนนี่เต็มละคนเต็ม
อุ้งอิงเด้
เต็ม
ร้าน
เอา
มวลมั่น
บ่
โอ
เสดิร์ด
มีเวลาพักผ่อนเลย
้ต้องได้มาพื้นนั่นนี่เนาะ
แบนสมซื่อ
แม่นมื้อคืนมาคนเต็มร้านเลยเด้
หาเงินคักหาเงินแน่
ที่เด็กชื่อไว้พี่น้องผมที่เด็กชื่อไว้ว่าซองบอตุยตรงนั้นนี่
นั่นผู้ใดล่ะเป็นตาเฮาว่าเพิ่น อ้าว 874รถไผนี่
ไผเว้าพื้นไผอีก ผู้ใดอีก
นักดนตรีอาจารย์
คนขี่รถบ่น้อนี่874นี่
ฮะ
มันออก478แม่ว่าหั่นแหม
อะไรละหวยอีกแล้วบาดนี้
คนขี่รถไหม
ถามเบิ่งเปียงมีคนไหมวางสิ
เยี่ยมแล้วที่รักข่อยเอง
โอ้ยอาจารย์เดีย
เห็นบ่นั่น
มือแสก
ที่รักข่อยเองพะนะ
ไปดอกไปดอกอู้
ที่รักข่อยเองพะนะ
สิไปเว้าทางพุ่น
อ๋อโอเคไปว่าเพิ่นทั้งพุ่นบ่
แม่นอันนี้สิไปเว้าทางพุ่น
เดี๋ยวยางไปหา เดี๋ยวจะย่างไปรัดนะ
โอ้เนี่ยที่รักติ
พี่น้องอันดีละละอันแผงลังสมานมันยังยิ้มบ่ทันได้
ว่าท่านได้ปานใดมันยังตึงอยากตึง
มันตึงมากเลย
อาจารย์เดียสวัสดีครับแม่นสวัสดีพระเอกวัดวัดที่รักสบเอาไอ้หลีตัวนี้เอามึงนะพี่น้องมึงนะเอา เอ้ยมันโดม
เนาะบัดนี้อีหยังเนาะบัดนี้
เอา
ฮะ
เสียวเลย
ยิ้มก็ยิ้มบ่ทันได้ได้พี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง
บ่
พระเอกวัดเป็นพระเอกที่ร่าเริง
ยิ้มจังซี่อะไรอยู่นี่
ยังยิ้ม
ตลอดครับบ่มี
ยิ้ม ยิ้มลงไปอยู่
หยังหลายบ่มีคิดบ่มีหยังครับบ่มีคิดมีไพ่คิดบวกตลอดครับพี่น้องสุดยอด
แห่แห่
เห็นบ่
เป็นงูเลยนี่
แท้
บ่แม่นงอได้พี่นี่บ่แม่นงอได้
ป้าพี่น้องไปซ้อม กัน
แม่ติง
ซ้อมงอแอบเล่นแนวใหม่
แม่น แม่ติงเจ้าใจบ่หันไปฉากแม่ แม่
หันฉากกับบายคนอันคนเบิ่งหลายแสน
ลบ แอตตี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแซมอันนี้ได้สะ
FC มันถามหา
ฮะ
อันนี้ได้สะ
อันนี้ก็พอน้อย
อยู่ พี่แซมไปใส่เนาะว่าซั่นว่า
ป้า พระเอกว่าที่ เขาจะถามมาอย่าง
FC ถามหาอยู่น้องแซมไปไหน
พี่
ครับมา
บอก
พี่แซมไปไหนอยู่ซั่น
อยู่
เมื่อคืนนี่คือบ่เห็น
ก็เลยว่ามาอยู่มาอยู
มาเมื่อคืน
นั่งในร่องบ่
่
นั่งหรอเฮ้ยลืมมาความลับอย่าเพิ่งบอก
ได้ลองอยู่ครับ
ฝากช่องไหมฝากช่องไหม
สวัสดีครับฝากช่องนำเนี่ยนะครับเด้อตอนนี้มีคนติดตามอยู่200กว่าคนหนึ่งครับพี่น้อง
เอาใจเย็นใจเย็นเนาะเดี๋ยว
เป็นค่อยเป็นค่อย
ครับ
เป็นจังหวะ
ฝากช่องนำนะครับแม่ครับช่องแซมลำเพลิน
ไปละ
Official ครับครับ
ฝากกดติดตามให้
แมน
ครับฝากกด
น้อง
น้ำกันเบิด
ติดตามนะเด้อไอเด้อไอติฝาก
แซมลำเพลิน
ได้
ช่องนำครับ
Official เด้อพี่น้อง
แซมลำเพลิน Official ครับฝากพี่น้องครับไปกดติดตามนำแน่ หมู่ติดตามหลายพันเหรอน้องตันเป็นพันละครับน้อง
ใจเย็นละเดี๋ยว
น้องตันมันน้องตันอยู่น้ำพอน้ำแม่
เอาไปติดตามแซมเด้อ
ซุมือเด้ล่ะ
ครับ
ว่าแต่พ่อแม่
ฝากหลายๆโลด
ล่ำอยู่ทางนั้นน้องตันก็ไป
ครับ
เห็นช่องไหนก็ไปหาฝากด้วยบ่เป็นหยังเพราะพี่น้องเขาครอบครัวเดียวกันเนาะเอาลำเพลิน Official นี่เนี่ยมาหาได้โลด แค่นั้นแหละมือใหม่ออนแค่นั้นจบ
<laughs>
ดี
ค่อยเป็นค่อยไป
แม่น
ครับ
อ๋อพี่น้องมาเจอใครเนี่ย มาเจอใครเนี่ยต้นน้ำสวัสดีครับ โอ้โห คือลองคือมวนเห็นมันขึ้นเนี่ย
ม่วนอยู่บ่
มวนหรือมวน
ปาสุดไม่ติลูกนั่น
อ่ะ
ครับฝากบ่แล้วจักเทื่อ
เห็นเราเวอร์วัง
ชุดใหม่
ถามหน่อยถามนิดนึงไหนๆเราก็มีประสบการณ์ปีหนึ่งแล้วเนาะฤดูกาลหนึ่งแล้ว มีความรู้สึกแบบไหนครั้งเหมือนครั้งแรกนะที่เราขึ้นฉากใหม่เวทีใหม่เนี่ยเอา
แม่น
รู้สึกยังไง ว้าว
ตื่นเต้นครับคือเก่า เหนื่อยมากเมื่อคืน
เมื่อยอยู่ดิ
เหนื่อยเพราะ
เมื่อยได้เต้นมาแม่นนั่นร้อยเขาเจ้าให้ร้อยเขาเจ้าจ้างร้อยเต้น500บ่
เอาวาง
เอาก็ จ้าง100เต้น 500อ่ะ
ตั้งไว้เต้น500
คือใส่เต็มที่อ่ะใส่เท่าไหร่จนสุดอ่ะพลังอ่ะ
วันนี้
รอเนาะปีนี้นั่งรอเนาะออร่ามากเลยนะ เอาแม่จริงเปล่าวะเรื่องจริงป่ะ
รอ
เรื่องการลั่นเนี่ยผมยอมนะผมให้นั่งอยู่นะ
เก่งเก่งเก่ง
ซิดพอยุทธนี่คือบ่ธรรมดาแต่ละคนเนี่ย
เอ้ยมีทุกคนน่ะเนาะลูกผู้ใดเก่งผู้ใดเก่งหยังวะติว่าถ้าขยันขยันฝึกขยันซ้อมบ่อยาก
แม่นครับ
เฮ้ยแต่เป็นออร่ามากว่ะ
อาย กล้าปากกล้าเว้ากันเก่งหั่นตัว
ปีนี้ต้นน้ำออร่าจริงๆนะผมบอกเลยนะ ปอมแปมมาแล้ว
พี่เอาแมง
ออมแอม
สวัสดีครับปอมแปม
เอา ตัวปลอมแปม
อ๋อมแอม
อ๋อมพี่ว่างนะวันนี้พี่เป็นตากล้องให้ได้นะ
โอเค
พี่ขอแค่ค่าแรงข้าว3 มื้อ
โอเค
นางเป็นคนใจดีนางเอกอ่ะ
ไว้เจอกันครับ
ครับผมสวัสดีครับ โอ้ต้องเว้าพื้นเนาะผมจะได้จำสูตรพระเอกวัดไว้พี่น้อง
ไปนอกบัดนี้
เขาก็ไปท้ายหมดแล้วพูดแหละพูดลงมาจากรถพูดแหละ เบิ่งไปหาอันญาติก่อน
มื้อนี้ว่าท่านได้จักคลิป บ้าตุ้ยได้จักคลิปหรอ
คลิปที่7ครับคลิปที่6ที่7
ยืมจักสองคลิปแล้วจ้ะ
เดี๋ยวบอตุ้ยสิเป็นบอตุ้ย10คลิปคือเก่ากล้ามาคือเก่านะครับเพราะว่า
ยืมจักกันยืมจักสองคลิปแน่
ช่วงนี้มันงานจากซ่าลงแน่นะจักหน่อยนะเพราะฉากส่วนฉากให้เจ้ากับสิแล้วแล้วเขาก็
ไปทายอีหลากันเด้อ
ปะอีหลามาสิ
อีหลามาแม่น
มาเมื่อไหร่
มาบางนึงนั่น
ขอไป ให้นั่งพักจักหน่อยก่อนกันได้มั้ง
นี่แม่ นี่แม่อีหลาแม่
ลาไหน ไม่ติงขอหยาดเด้อขอหยาดเด้อโอ้ยคนนี้
นี่ไง
คือจังว่าอยู่คือจังไปกรุงเทพผัว
นี่แม่
คือจังว่าไปกรุงเทพผัว
แม่อุ้งอิงกับพ่อแม่เธอได้มายืน
คนเด้ยคนเนาะ
จะได้จังมายืนตากฝนอยู่จังสีเขาห่มแม่ลูก
คือจะกินทอดลูกสาวแห้งเนาะ คือจะกินทอดแห้งเนาะ
กินฮอดกินฮอดอยู่เด้
ควายเราเสื้อเจ้า เอามา เลย